คุณผู้ชมคะมันมีความคืบหน้าของหนูน้อยจ้าวเวหาที่เขาบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่นักแข่งอย่างเดียวตอนนี้คือเขาปรับเปลี่ยนละไปช่วยเทรนนิ่งให้กับเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับก็ตอนนี้ไม่มีแข่งแล้วนะครับก็อาจจะต้องเดินหน้าทำกิจกรรมซึ่งที่ผ่านมานะครับอาจารย์พิสิทธิ์เองรวมถึงนักกีฬาหนูน้อยจ้าวเวหาก็ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องไปภาคใต้ละตอนนี้นักกีฬาหนูน้อยจ้าวเวหาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เก่งๆกันทุกคนเลยนะครับผู้ชมครับแม้จะว่างเว้นจากการแข่งขันนะครับแต่ทีมนักกีฬาหนูน้อยจ้าวเวหายังเดินหน้าให้ความรู้เพื่อสร้างนักบินโดรนหน้าใหม่นะครับล่าสุดได้ไปสอนบินโดรนให้กับเยาวชน5จังหวัดชายแดนใต้เพื่อเตรียมแข่งขันในปลายปีนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศของโครงการพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรม coding นะครับด้วยอากาศยานโดรนให้กับนักเรียน 5 จังหวัดชายแดนใต้นะครับซึ่งมีเยาวชนจากจังหวัดสตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และก็สงขลาที่รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการอบรมนะครับ โดยมีนางสาวเกษรินชูหมื่นวัยครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งการสอนครั้งนี้ครับได้ให้นักกีฬาเครื่องบินบังคับหนูน้อยจ้าวเวหา ThaiPBS นำประสบการณ์จากสนามแข่งขันมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนและครูจำนวน 300 คนนะครับเริ่มจากเทคโนโลยีของโดรนนะครับการติดตั้งซอฟต์แวร์สำหรับการควบคุมโดรนและการควบคุมโดรนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับพร้อมทั้งมอบโดรนกลับบ้านให้กับทุกทีมด้วยนะครับและยังมีการแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนมาแข่งขันในเวทีของ ThaiPBS ที่จำลองด่านการบินลอดบ่วงการทำลายลูกโป่งซึ่งทีมจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 ปัตตานีคว้าแชมป์ไปครองนะครับส่วนทีมบ้านบือเจาะจากปัตตานีคว้าอันดับที่ 2 พร้อมเผยว่าเด็กจากชายแดนใต้นะครับมักไม่มีโอกาสในการเรียนรู้วิชาอากาศยานซึ่งการที่ทีมหนูน้อยจ้าวเวหามาให้ความรู้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองก็หวังที่จะเพิ่มจำนวนนักกีฬาซึ่งนักกีฬาจากการอบรมครั้งนี้ครับก็เตรียมยกระดับไปแข่งขันโดรนแปลอักษรในช่วงปลายปีนี้ด้วยครับ
เด็กนักเรียนในชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ย ไม่ค่อยมีโอกาสในเรื่องของการเข้าถึงการศึกษานะครับ ซึ่งนะครับทางสมาคมเครื่องบินจำลองและเวทีบังคับเนี่ยได้ให้ความรู้ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็อย่างน้อย นะครับ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วก็นำความรู้ที่ ได้รับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ยังเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ดีมากเลยนะครับสำหรับนักเรียนในปัจจุบันนะครับ ก็ขอให้โครงการดีๆแบบนี้นะครับยังมี ให้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ให้โอกาสกับเด็กชายแดนภาคใต้บ้านเราครับ
ทำไม
ซึ่งโดรนที่นำมาสอนในวันนี้สอนโดยนักกีฬาหนูน้อยจ้าวเวหา
เราถึงใช้พลาสติกเพราะว่า สิ่งที่สังเกตเห็นคือมันไม่แน่นใช่ไหมครับ
ThaiPBS ซึ่ง
เวลาเราหมุนแน่นๆ
สามารถนำไปแข่งขันรวมตัวกันได้โดรน100 โรงเรียน
เวลาเราหมุนแน่นๆเนี่ยมัน
นะครับแค่โรงเรียน 10 โรงเรียนมารวมกันเป็น10ลำก็สามารถ
หลวมหรือว่ามันเหมือนมันคลายตัวนะครับซึ่งเหตุผลก็คือว่า
ควบคุมและขึ้นเป็นฝูง 10 ลำได้เลย เพราะฉะนั้น
หาก เราใช้น็อตที่เป็นโลหะ
ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับเราจะมีการจัดการแข่งขันโดรนแปลอักษรที่จังหวัดพะเยาเด็กเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปร่วมการแข่งขันด้วยครับ
สำหรับการแข่งขันหนูน้อยจ้าวเวหา ThaiPBS นะครับสนามสุดท้ายของปีก็จะแข่งขันในประเภทบินโดรนแปรอักษรนะครับก็จัดการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมนี้ที่จังหวัดพะเยาครับโดยแชมป์ปีที่แล้วเป็นทีมของโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์จังหวัดยโสธรที่ทำเป็นรูปราบยโสธรจากโดรนจำนวน 300 ลำนั่นเองครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการแข่งขันโดรนยุทธวิธีนะครับบินลอดบ่วงต่างๆเนี่ยจบลงไปแล้วนะครับคราวนี้ก็จะเข้าสู่การบินโดรนแปรอักษรนะครับที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะครับในการ แต่งเติมของน้องๆเองนะครับเราจะได้เห็นปีนี้แหละครับ 15 ธันวาคมนี้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะก็ต้องติดตามกันครับ
ครับ เนี่ยอยากเห็นมากเลยลาบยโสธร <laughs> แล้วไปอยู่ในโดรนเป็นโดรนแบบจะเป็นรูปภาพแบบไหนยังไงนะ
เขาบอกว่าเป็นโดรนที่เป็นจานเป็นลาบครับแล้วก็เป็นข้าวเหนียวกระติบข้าวเหนียว
อ๋อนี่คือความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็สะท้อนอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นของตนเองได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณพงษ์พิสิทธิ์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ